โอเค เดี๋ยวมาต่อกันที่ กระเป๋าช่าง ใส่แสงไปนิดนึง ใส่แสงไปนิดนึง เพื่อจะให้ดูเป็นกระเป๋า โอเค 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 โอเค
เออมันมีหลายร้านนะชุบ
ได้แล้วแหละ ทีนี้ก็รายละเอียดเยอะกว่านี้ไม่ได้เผื่อจะตัดแล้วเละ
ทีนี้ถ้าเราซื้อเราก็สั่งซื้อได้เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องลองโทรไปแต่ละร้าน
ใบหน้านี่ไม่ต้อง
ว่าต้องเป็นร้านที่ส่งในตะพานหินน่ะถึงจะโอเค
เดี๋ยวเราก็ต้องมาเริ่มวาดกันตั้งแต่ เราคิดว่าจะให้มันเริ่มตัดตั้งแต่ตรงไหน ก็สตาร์ทตรงนั้นเลย เดี๋ยวขอสตาร์ทตรงนี้แล้วกัน โอเค วิธีการวาดให้เส้นต่อเนื่องก็ไปคลิกหนึ่งครั้งเห็นไหม ที่เส้น แล้วก็ปล่อยไป ไม่ต้องใจร้อนไล่ไปเรื่อยๆ คลิกปรับเส้นให้โค้ง ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวมันก็จะเสร็จแล้ว เหลือเอาลายเส้นรอบนอกอย่างเดียว ก็จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวไล่ไปเรื่อยๆ ใช้ตัวเนี้ยตัวเดิมเนี่ย freehand เนี่ย คลิกไปหนึ่งครั้ง มาคลิก หนึ่งครั้งที่จุด เห็นนะ ไม่ต้องตกใจแต่เวลาต่อเส้นให้ไปต่อที่จุดเดิม มันก็จะเชื่อมกันเป็นเส้นเดียวกัน สังเกตนะ พอตรงเนี้ยมันโค้งมากเราไม่ต้องลากไปอย่างนั้น คลิกหนึ่งครั้ง ไป คลิกที่จุดนั้นหนึ่งครั้ง แล้วก็กลับมาใช้เครื่องมือตัวนี้ ไปคลิกที่เส้นหนึ่งครั้ง แล้วก็จะเกิดไอ้เครื่องมือกับไอ้ convert to curve แล้วก็มาดัดนิดนึง กด Ctrl S ไปเรื่อยๆนะ เซฟไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะหาย โอเค เนี่ย ใจเย็นๆ ต้องใจเย็นๆ แล้วก็ ทำไปทีละนิด ทีละนิด ดัดไปทีละเส้น แนะนำให้ซื้อฮาร์ดดิสก์นอกนะครับ เวลาเซฟ เพราะว่าเดี๋ยวเวลา ฮาร์ดดิสก์ในเครื่องเจ๊งก็คือจบเลย หรือว่าเก็บชิ้นงานไว้ในเมลก็ได้ 1 เมลจะเก็บได้ 15 กิก เนี่ย พยายามอย่าให้มันเป็นเหลี่ยม เพราะว่า ไอ้พวกนี้มันเป็นรูปทรงอิสระ เพราะว่ามันเป็นเชือก เชือกมันจะไม่คม พยายามให้ ถ้าคลิกไม่ขึ้นอย่างเงี้ย ต้องคลิกไล่ไปเรื่อยๆ จนมันขึ้นตัวนี้ ตัวนี้คือตรง ตัวนี้คือโค้ง ก็ส่วนใหญ่ก็ใช้อยู่แค่นี้ ตัวนี้เชื่อมจุด ไม่ค่อยได้ใช้ ไม่ต้องไปดูมันว่ามันมีอะไรเยอะ ใช้ไม่เป็น ไม่ต้องกังวล เริ่มจากเล็กๆก่อน เนี่ย ไล่มันไปเรื่อยๆเราไม่ต้องเก่งเราแค่ทำในสิ่งที่เราต้องการเฉพาะใช้เฉพาะหน้าตรงนั้นเนี่ยเหมือนตัวนี้โค้งเราก็คลิกหนึ่งครั้งแล้วก็ไปคลิกปล่อยที่จุดปลายทางเลย กดเอาเมาส์ไปจี้ที่เนี่ยมันก็เลื่อนไปไหนก็ได้ก็ปล่อย ถ้าไม่แน่ใจก็แค่กด undo หรือว่า Ctrl Z เนี่ยจะเสร็จแล้วนะ ผมไม่จำเป็นต้องเอารายละเอียดเยอะขนาดนั้นเนี่ย ตรงหมวกนี่ก็ตรงนี้หนึ่งครั้งดับเบิลคลิกกิ๊กกิ๊กเพื่อให้เส้นมันต่อเนื่องกิ๊ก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 เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวไล่ไปดัดทีหลังเนี่ย กิ๊ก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 เห็นนะ โอเค เห็นไหม นะครับ โอเค ใกล้เสร็จแล้ว เส้นสายไฟก็ต้องทำตรงๆหน่อย เห็นไหม อย่างนี้เลย โอเค ใกล้เสร็จแล้ว นี่เห็นไหมเส้นไม่ต่อกันทำยังไงแก้ยังไง กลับไปที่ Pick Tool คลิกหนึ่งครั้งกดชิปค้างไว้ แล้วก็ไปคลิกเส้นที่ว่าวาดมาใช้ตัวนี้ นะตัวนี้เชื่อมเสร็จไหม แล้วก็ไปจัดจุดให้มัน ซ้อนกันเนี่ยมันเข้าเป็นชิ้นเดียวกันแล้ว เป็นไม่เป็นเดี๋ยวก็รู้ตอนที่ว่าเราใส่สีเราก็จะรู้ว่าเชื่อมกันหรือเปล่า ถ้าไม่เชื่อมกันสีก็จะไม่ขึ้น นะครับ ใกล้เสร็จแล้ว โอเค เห็นไหม เนี่ยกดลากมาได้เลย ตัวนี้ สัมพันธ์กับตัวนั้นแต่พอไอเสาไฟนี่มันก็คือต้องแข็ง คลิกหนึ่งครั้งแล้วลากเป็นจุดแล้วก็ปล่อยให้เส้นมันตรงอย่าให้มัน ไอขยุกขยิกมันจะดูไม่แข็ง เนี่ยให้มันเป็นแท่งแบบนี้นี่คือเสร็จแล้ว พอเสร็จแล้วเราก็ หมวกนี่ไม่น่าจะต้องใส่สีแล้วนะ เดี๋ยวใส่หูให้นิดนึงดีกว่า โห โอเคตาไม่น่าจะต้องใส่ ยังไงเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าจะต้องลบหรือเปล่า นี่ลองใส่สีดูก่อน ว่ามันสวยไหม นี่ไง พอตัดแล้วก็จะออกมาแบบนี้ สวยไหมนี่ มันต้องเห็นหน้าไหมวะ ไม่รู้น่าจะเละอะดูแล้ว ก็คือไม่ต้องให้เห็น หรือว่าจะเห็นขอบหมวกนิดนึงเดี๋ยว คลิกอันดูไป เริ่มใส่อาจจะต้องใส่คิ้วหมวกนิดนึง ใส่เพื่อ ใส่แค่นี้พอ น่าจะได้แล้ว ใบหน้า ไม่ต้องใส่น่าจะเละเดี๋ยว ใช้เครื่องมือตัวนี้แล้วก็ใส่สี อย่างนี้น่าจะได้คลิกขวาแล้วก็ unlock แล้วก็กด delete กด delete พอแล้วแหละ ทีนี้ก็มา เดี๋ยวบทหน้าแล้วกัน